สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ มีเสียงตอบรับเข้ามาว่าทำไมคุณลุงถึงแต่งตัวแบบดูเรียบๆง่ายๆจังทำไมไม่แต่งตัวแบบ ให้ดูดีมีสไตล์ในการที่จะอออกมาแนะนำต่างๆ เพื่อให้ดูมีความน่าเชื่อถือ อันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะว่า โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ใช่คนที่ยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก แต่ผมดูที่ผลงานมากกว่าเนาะสำหรับใครที่เห็นแล้วดูขัดหูขัดตายังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เป็นตัวเองอย่างนี้แหละครับไม่ไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นคลิปที่จะออกมาแนะนำในเรื่องของอาการใช้งาน imacro นะ imacro ที่เกิดปัญหากันกรณีที่นี้ก็กรณีหลังๆเนี่ย ผมจะบันทึกวิดีโอตามความอ่าเขาเรียกอะไรตาม request แล้วก็ตามโจทย์ที่รู้สึกว่าจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้งาน imacro นะครับ ก็ปัญหาล่าสุดที่ผมใช้ได้รับมานะฮะได้รับรู้สึกว่าจะถี่ขึ้นก็คือ อ่าเรื่องการอัปโหลดรูปภาพนะครับ ก็ กรณีของการอัปโหลดรูปภาพเข้าหน้าเว็บเนี่ยอย่างเว็บตอนนี้ที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้ คือ ตอนนี้ผมเปิดเซกอ่าเขาเรียก tool ในเรื่องของอ่า Firebug นะครับ Inspect Element with Firebug ตัวตัวรูปภาพนี้นะครับ รูปภาพนี้ แล้วเขาจะมาเคลื่อนตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะ พบในที่นี้นะครับ เวลา ไอมาโครเขาบันทึกเนี่ยเขาจะบันทึกโดยอ้างอิงตัวตัวนี้ครับ ไอ ดี หรือ class ถ้า เอช ที เอ็ม แอล ตัวนั้นมี ไอ ดี หรือ class เขาจะอ้างอิงตัวนี้เป็นหลัก นะครับ ถ้าไม่มี ไอ ดี หรือ class เขาจะอ้างอิงในส่วนของอ ตัว attribute ตัวอื่น ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่า ในในที่นี้มีอะไรให้เขาอ้างอิงบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ พูดเผื่อไว้นะครับ อีกกรณีสองกรณีถ้าเป็นการเป็นฟอร์มนี้เขาจะอ้างอิงในส่วนของฟอร์ม นะครับฟอร์มแล้วก็สิ่งที่เขาจะยิงเขาเรียกโฟกัสก็คือส่วนของ action นะครับ action สองส่วนหลักๆ ตรงนี้เนี่ยโดยทั่วไปเว็บ เขาเรียกเว็บทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็น action ที่เป็นค่าคงที่ อย่างเช่น ส่งไปที่ .php ไฟล์ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ หรือในส่วนของ input text ก็เป็น ไอ ดี ที่แน่นอนเป็น ไอ ดี upload อะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันก็จะมีเว็บเหมือนเว็บหลักๆ เว็บใหญ่ๆ อะไรเงี้ยที่เขาทำทำในส่วนของระบบ เพื่อให้รองรับการอัปโหลดที่ หลากหลายขึ้นแล้วก็ระบบที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีในส่วนของอตัวเลขที่อยู่ข้างหลังตัวเลขคีย์เหมือนกับรหัสนะที่เข้ารหัสไว้ข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอ่าส่วนตรงนี้คือยกตัวอย่างเป็นเหมือน key เป็นตัวแปรนะครับ temp key ตรงนี้ เพื่ออ้างอิงถึงรูปภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ฟอร์มที่อัปโหลดขึ้นไปนะครับและในส่วนของ input text เขาก็จะมีส่วนของ ไอ ดี ที่เป็นตัวเลขที่ เหมือนกับว่าพอ reload ใหม่เราเราเราโหลดเว็บหน้าเว็บขึ้นมาใหม่ ไอ ดี ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมลอง reload ให้ดูนะ สักครู่นะครับ ปึ๊บ ปั๊บ เห็นไหมครับ ไอ ดี ตรงนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปละ เห็นไหมครับนี่ก็เริ่มเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่คุณ reload ไอ ดี ตรงนี้ ไอ ดี ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วปัญหาอยู่ตรงไหน เวลาคุณกดอย่างเช่นผมกดอ่าเดี๋ยวนะครับผม record option ก่อน สมมติผมกด record นะปึ๊บ กดที่เลือกรูปภาพนะครับ อย่างนี้นะครับผมกด stop นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะอ้างอิงตาม action นึกภาพไหมฮะ แล้วเขาจะอ้างอิงตาม key หรือรหัสที่ลงท้ายตามตามตาม action ลิงก์ที่ ยู อาร์ แอล ตรงตาม action ทั้งหมด นะครับที่ที่มีนะครับแล้วก็ส่วน attribute ไอ ดี เขาจะอ้างอิงในส่วนของ ไอ ดี ทั้งหมดที่ที่มีอยู่ซึ่งซึ่งแน่นอนว่า ก็จะติดในส่วนของตัวเลขชุดตัวเลขตรงนี้ขึ้นมาด้วย ปัญหาคือเวลาคุณอัปโหลดรูปภาพ ตอนที่คุณบันทึกเนี่ยคุณอัปโหลดได้ถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าคุณกดลองกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็ยังอัปโหลดได้อยู่เพราะว่า ไอ ดี ตรงนี้ยังเป็น ไอ ดี เดิมนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ refresh ใหม่ นะครับ refresh หน้านี้ใหม่ แล้วคุณลองกด play ดูปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเนี่ย สิ่งเกิดขึ้นคือเขาจะไม่สามารถอัปโหลดรูปได้แล้ว นะครับเขาจะไม่สามารถอัปโหลดรูปได้แล้วก็จะเกิด error ตรงนี้เพื่อเพื่อบอกให้เรารู้ว่า อ่า ไอ ดี ชื่อเนี้ย ไม่มีนะครับไม่มีอยู่ที่บรรทัดที่สี่ของโค้ดชุดโค้ด นะครับ ครั้งนี้ก็จะบอกวิธีแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหา เอาแบบเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก่อนวิธีแก้แก้ปัญหาเบื้องต้นคืออันที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่งผมขั้นตอนที่หนึ่งคือ ในส่วนของ attribute นะครับ attr ตรงนี้โค้ดชุดนี้ ที่เป็น ไอ ดี หรือ class ก็ตามนะฮะ ชุดตัวเลขที่อยู่ด้านหลังเนี่ย ให้คุณลบทิ้ง นะครับ ลบถึงไหนก็ได้แล้วคุณใส่ star เข้าไป นะครับ เช่นกันในส่วนของ temp key ตัวนี้ คือไม่ว่าเว็บนั้นจะอยู่ ยู อาร์ แอล ถึงไหนก็ตาม คุณให้คุณ ดูสังเกตดูว่าค่าคงที่หรือ ยู อาร์ แอล คงที่คงที่เนี่ยเขาถึงไหน แล้วหลังจากนั้นคุณก็ลบตัวเลขชุดนั้นทิ้งหรือ ตัวแปรชุดนั้นทิ้งแล้วคุณก็ใส่ star เข้าไป คุณก็ใส่ star เข้าไปคุณก็ใส่ star เข้าไปนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถอัปโหลดรูปได้แล้ว ในกรณีที่สองถ้าคุณยังทำเช่นนี้แล้ว คุณยังอัปโหลดรูปไม่ได้ ให้คุณย้ายโค้ดชุดที่อัปโหลดรูป ขึ้นมาไว้บนสุดของชุดโค้ดนะครับขึ้นไว้ชุดบนสุดอย่างเช่นตอนนี้ ยู อาร์ แอล go to นะฮะ ให้คุณย้ายไอ้ส่วนของอัปโหลดรูปมาไว้หลัง ยู อาร์ แอล go to ตรงนี้ นะครับ พอเขาเข้าในส่วนของหน้าเว็บเสร็จเขาก็จะอัปโหลดรูปก่อนเป็นอันดับแรก อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาผมสองวิธีนะครับ อันนี้คือสองกรณีนะ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ติดปัญหาแล้วก็ยังหาทางแก้ไม่ได้ กรณีคือวิธีการอัปโหลดรูปภาพที่ผมใช้อยู่ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้ผลในทุกๆครั้งนะครับ สำหรับ ครั้งนี้ก็ เป็นเทคนิคดีๆที่เอามาแชร์กันเนาะ หวังว่าจะได้รับ ตอบรับแล้วก็ feedback แล้วก็แค่ช่วยให้คุณทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ อีบุ๊กนะครับทั้งหมด โดยเฉพาะเล่มใหม่ เล่มใหม่นะครับ ก็ เพิ่งเปิดตัวไปอย่างที่บอกคือมีเริ่มมียอดมีอะไรเข้ามาแล้วแหละ แต่ว่า ตัวนี้เล่มใหม่ล่าสุดนี่ต้องบอกว่าละเอียดจริงๆนะ ราคาก็ตามนี้เลยไม่แพงด้วย หรือคุณจะซื้อแบบ buy now เลย จ่ายผ่าน PayPal นะครับ ได้อีบุ๊กไปแต่ว่าใครใครถ้าซื้อผ่าน PayPal เนี่ยคุณต้องส่ง Gmail มาให้ผมนะ ผ่าน อีเมล Asia Street Fashion หรือผ่านช่องทาง LINE นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่สงสัยหรือต้องการคำแนะนำหรือว่าเห็นแล้ว ชุดโค้ดตัวนี้แก้ไขไม่ได้ก็ถามมาเป็นกรณีกรณีนะครับ แนะนำว่าให้ถามแบ่งแยกเป็นกรณีโจทย์ปัญหา แยกแยกกันไปนะครับ อย่ารวมมาทีเดียวแล้วเพราะรวมมาทีเดียวมันรู้สึกว่ามันจะดูเยอะๆแล้วดูยุ่งเหยิงนะให้คุณถามมาเป็นกรณีว่ากรณีอย่างเงี้ย เกิดอย่างเงี้ยทำยังไง นะครับ แล้วส่งโค้ดมาให้ผมหรือส่ง ยู อาร์ แอล มาให้ผม แล้วก็กรณีอีกกรณีหนึ่งกรณีที่สองทำยังไงอะไรเงี้ย ส่งมานะเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอตรงนี้แหละแล้วเผยแพร่ออกไปให้ดูนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย